สวัสดีครับ ผมนายวรพจน์ คำดำ กำลังศึกษาอยู่ระดับชั้นปริญญาตรีปีที่หนึ่ง สาขาเทคโนโลยียานยนต์
ผมนายกนกพันธ์อินทธรรมานะครับ
ครับ วันนี้ผมจะมาทำการสอนตัดต่อโปรแกรมด้วยโปรแกรม kinemaster นะครับ อันดับแรกเราเข้าไปที่แอป kinemaster นะครับ แล้วทำการคลิกเข้าไปที่เครื่องหมายบวกนะครับ และจากนั้นเราก็ทำการคลิกเข้าไปที่คำว่า Media นะครับ แล้วเลือกวิดีโอนะครับ ที่เราต้องการตัดต่อนะครับ ตัวแรกครับ จากนั้นเราติ๊กไปที่เครื่องหมายบวกนะครับ แล้วเลื่อนทำการตัดต่อนะครับ เราจะมาทำการตัดต่อซ้ายขวานะครับ เราเลือกให้เส้นสีแดงไปที่ตรงกลางวิดีโอนะครับ แล้วทำการคลิกหนึ่งครั้งที่วิดีโอด้านล่างนะครับ แล้วคลิกไปที่ปุ่มกรรไกรนะครับ เราจะทำการตัดไปทางขวานะครับ เราก็เลือกไปที่ตัดไปทางขวาของหัวอ่านนะครับ ครับวิดีโอก็จะทำการตัดต่อให้แล้วครับ จากนั้นเราจะทำการใส่ตัวหนังสือนะครับ เราก็คลิกเข้าไปที่คำว่า Layer นะครับ แล้วคลิกไปที่ตัวอักษรนะครับ ครับผมจะตั้งชื่อเรื่องว่าซ้อมมโหรีอีสานการอาชีพร้อยเอ็ดนะครับครับแล้วเราก็คลิกไปที่คำว่าตกลงนะครับ ถ้าเราจะทำการขยายก็คลิกไปที่ปุ่มลูกศรชี้ออกเฉียงๆนะครับ และทำการดึงลงนะครับ ครับจากนั้นเราจะทำการ ใส่เงาเราก็คลิกไปที่คำว่าเงานะครับ แล้วก็ใส่สีนะครับ เราจะทำเอาเป็นสีน้ำเงินนะครับ ครับ คลิกไปแล้วเราก็คลิกเครื่องหมายถูกนะครับ เราจะทำการเรืองแสงแล้วก็คลิกไปหนึ่งครั้งนะครับ เปิดนะครับแล้วเราจะทำใส่สีพื้นหลังเราก็ คลิกเครื่องหมายถูกแล้วคลิกอีกครั้งนะครับเลือกสีพื้นหลังนะครับ เอ่อเราจะ เอาเป็นสี เอ่อ สี สีม่วงแล้วกันนะครับ แล้วคลิกไปที่เครื่องหมายถูกนะครับ ครับจากนั้นเราก็ คลิกไปที่เครื่องหมายถูกอีกครั้งนะครับ แล้วทำการ ดูวิดีโอนะครับ ครับถ้าเราจะทำการตัดต่อให้เป็นสองคลิปเราก็ เลื่อนไปนะครับ แล้วคลิกไปที่ คลิปวิดีโออีกหนึ่งครั้งนะครับ ทำการตัดต่อเป็นสองคลิปนะครับ แล้วคลิกตรงที่กรรไกรเหมือนเดิมนะครับ แล้วคลิกไปที่คำว่าแยกที่หัวอ่านนะครับ ครับแล้วก็คลิกไปที่เครื่องหมายถูกนะครับ เราก็จะได้คลิปวิดีโอสองคลิปแล้วนะครับ ครับ ผมก็ขอจบการ
การ export export
อ๋อ ครับ
ต่อไปเราจะมาทำการบันทึกนะครับ เราก็กดไปที่
เครื่องหมายแชร์นะครับ
เครื่องหมายแชร์นะครับ แล้วมาดู ความเต็มของ ไอ
ความชัด
ความชัดนะครับ
พันแปดสิบ
ของเราจะเรียกเอาตรงที่ หนึ่งพันแปดสิบ เพชรนะครับ แล้ว
frame rate
frame rate เราจะเอาที่ สามสิบ นะครับ แล้วเราก็กดไปที่
Export เลย
Export ไปเลยนะครับ รอให้มันโหลดสักครู่นะครับ รอ ไม่ถึงสอง นาทีแล้วครับ
ตอนนี้ทดลองตัดมากี่คลิปแล้ว ทดลองตัดเล่นๆมากี่คลิปแล้ว
ก็เพิ่งคลิปนี้นะครับ
อื
เพิ่งทำการ ทดลองตัดต่อนะครับ
ม
มือใหม่เหมือนกันครับ
อืม
ถูกผิดยังไงก็ขออภัยนะครับ
เป็นไงครับ KineMaster ใช้ยากไหม
ครับ ก็ไม่ยากนะครับ
อืม
ใช้ง่ายครับ สำหรับมือใหม่
กนกพันธ์เป็นไงใช้ยากไหม
ไม่ครับ
เป็นไงบ้างมีอะไรแนะนำข้อมูลเบื้องเพิ่มเติมในระหว่างที่เอกำลัง export ตอนนี้มีเวลาพูดอยู่
ถ้า เพื่อนอยากจะลองทำก็โหลดเข้ามาลองทำได้นะครับ แอป KineMaster นะครับ โหลดง่าย นิดเดียวครับ
ส่วนใหญ่ก็ ตัดหัวตัดต่อเออตัดหัวตัดท้าย ตัดกลางใส่เพลง
ใช่ครับ
อืม
ก็มีอยู่สามขั้นตอนนี่แหละครับ
อืม
ใส่รูปภาพใส่คลิป มาใส่ข้อความแล้วก็มาใส่เพลงนะครับ
อืม
ก็จะ เสร็จแล้วครับ
แต่เผอิญคลิปนี้มันมีเพลงมโหรีอยู่เลยไม่ได้ใส่เสียงเนาะ
ใช่ครับ
อืม โอเคจะเสร็จแล้ว เดี๋ยวลองเปิดดูสิ
ครับ เราทำการ
โอเค
Export เสร็จแล้ว แล้วก็ ทำการเปิดดูคลิปวิดีโอนะครับ คลิกไปที่เครื่องหมายสามเหลี่ยม นี่นะครับ Play นะครับ คลิกไปที่วิดีโอนะครับ
มีใครถ่ายอยู่นั่นแหละ คือมุมกล้องยังไม่ได้เนี่ย มันถ่ายถ่ายพื้นเยอะไปเห็นไหม ถ่ายเองไม่ได้หรือใครถ่าย
ครับ
เออ ปกติก็เข้ามาใกล้ๆหน่อยนะตอนนี้มันเห็นพื้นอย่างนี้มากไปเห็นไหม
ครับ ครับ
โอเคเนาะ
ครับ
อันนี้อาจจะปรับปรุงเรื่องวิธีการถ่ายวิดีโออีกทีหนึ่ง
โอเคครับ ครับ
ตัดต่อได้โอเคแล้วเนาะ
ครับ โอเค
สำหรับพวกผมก็ขอจบการ สอนเพียงเท่านี้นะครับ
ครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ